ทีนี้จะขอสั้นๆนะครับว่า ตัว PRP หรือเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยได้ยินมาเยอะแล้ว แต่อยากจะรู้จาก บริษัทที่นำเข้าเลยเนี่ยว่า
ค่ะ
PRP เนี่ยมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวลองฟังในความเห็นของเขามั่ง
ค่ะ ค่ะซึ่งในกระบวนการการสร้างของตัว platelet ค่ะมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งค่ะเขาเรียกว่า growth factor
ครับผม
ค่ะตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของการซ่อมแซม
อือฮึ
นะคะที่มีการอักเสบนะคะหรือไปฟื้นฟูเซลล์
อือฮึ อืม
นะคะทำให้มีการแข็งแรงมากขึ้นเซลล์แข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ย
อืม อืม
หายเร็ว
แล้วก็เมื่อกี้เห็นคุณแต้วเขาพูดถึงเรื่องลงลึกไปแล้วว่าเวลาฉีด PRP เข้าไปจะไปเกิดการกระตุ้น growth factor ไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวหมอขอสรุปสั้นๆเนาะก็คือว่า เวลาตัวเกล็ดเลือดที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะไปมีการกระตุ้นในเรื่องของตัว growth factor ซึ่งในตัวเนี้ยจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการซ่อมแซมกระบวนการ healing
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปลดการอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็มีการสร้างหลอดเลือดเล็กๆข้างใน
ค่ะ
ซึ่งการสร้างหลอดเลือดเล็กๆข้างในเนี่ยก็จะเป็นการในเรื่องของช่วยในการนำพาเลือดนำพาในส่วนของสารที่จะไปลดกระบวนการอักเสบ
ค่ะ
เพื่อเข้ามาช่วยให้อวัยวะหรือส่วนนั้นที่เราต้องการฉีดไปรักษาเนี่ย
อืม
ให้เขาฟื้นตัวเร็วขึ้นให้เขาหายเร็วขึ้น
ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมารักษาข้อเข่าเสื่อมแล้วก็ในเรื่องของ การอักเสบนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อตรงนี้ได้หมดเลยค่ะนะคะในกลุ่มของโรคข้อเข่าเสื่อมหรือในกลุ่มของที่เป็นนักกีฬามีการบาดเจ็บนะคะอย่างเช่นในเรื่องของ
ครับ
OA เนาะที่มีส่วนใหญ่
ครับ
78 70-80% เลยที่คนไข้มีปัญหานะคะก็คือตัวนี้ยังเป็นทางเลือกที่ดีนะคะที่แต่ก็ต้องดูว่ามีความเสื่อมระดับไหนนะคะทีนี้ก็คือแพทย์ก็จะประเมินเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
สำหรับในส่วนนี้ครับก็คือในส่วนของแพทย์เราก็จะประเมินก่อนว่าคนไข้ที่เป็นเนี่ยเป็นระดับความเสื่อมระดับไหนระดับน้อยระดับ
อัน ค่ะ
มากหรือเป็นเยอะแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับคือคนไข้ที่มาหาเนี่ยมีหลายประเภท
ค่ะ ใช่
ถ้าเราจะพูดถึงของการจุดคุ้มทุนเนี่ยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า cost effective เนี่ย
อา
เราต้องใช้ในกลุ่มคนไข้เอาตรงๆอายุน้อย
เอออาใช่ค่ะ
นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอายุน้อยไม่ค่อยเป็นหรอกครับ
อา <chuckles>
จะเป็นคนอายุมาก
ใช่ค่ะ
ซึ่ง ในคนไข้ที่มาหาผมส่วนมากเนี่ยมีตั้งแต่ระดับเป็นกลางๆถึงเป็นมากๆเลยแหละ
ค่ะ
แต่ในกลุ่มของคนที่เป็นมากๆเนี่ยบอกตรงๆนะผมคุยกับคนไข้ละเอียดมาก คุยถึงว่าเรื่องผ่าตัดเลยแต่หลายท่านที่ยังไม่อยากผ่าตัดหรือยังเขาเรียกว่าอยากต้องการขอโอกาสอะ
อืม อืม ค่ะ อา
ในการที่จะรักษาอาการก่อน
ค่ะ
ในระหว่างเราตัดสินใจหรือบางคนเอาตรงๆอยากผ่าแต่ผ่าไม่ได้เพราะว่ามีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เขาไม่อยากอยู่อย่างปวดอะ
โอ้
เราก็เลยแนะนำเขาว่าใช้ตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งจากประสบการณ์เนี่ยเอาตรงๆนะมีคนไข้หลายคนดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย
อืม
ดีขึ้นอย่างชัดเจนคือมันก็ช่วยได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่หลักสำคัญที่สุดคือเราต้องพูดความจริงกับคนไข้
ค่ะ
ว่าเป็นยังไง เราไม่ใช่แบบไปขายฝันทุกอย่างนะเอาเชิญคุณแต้วต่อครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากจะในกลุ่มข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะกลุ่มนักกีฬาค่ะอย่างเช่นหรือกลุ่มที่มีการบาดเจ็บอันนี้ขอยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่า
อือฮึ
เช่น นักเล่นกอล์ฟเนาะตีกอล์ฟ
ใช่ตีกอล์ฟ
เทนนิสแบดมินตันนะคะกลุ่มตรงนี้ก็คือในก็จะมีปัญหาในเรื่องของด้านข้อศอก
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ก็ต้องมาประเมินกันอีกแล้วว่ามันมีความปวดประมาณไหนที่จะมารักษานอกจากจะด้านเข่าและข้อศอกและหัวไหล่ก็ได้
ครับ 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 ครับเดี๋ยวผมก็จะขอสรุปประเด็นเมื่อกี้ที่น้องแต้วเขาพูดให้ฟังเนาะเขาก็จะพูดว่าในเรื่องของ
ค่ะ
PRP หรือเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยประโยชน์ของเขาเนี่ยไม่ได้เฉพาะรักษาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมอย่างเดียว
ค่ะ
เราได้ถูกนำมาใช้ในส่วนของตัวรักษาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือว่าการบาดเจ็บของตัวเส้นเอ็นได้
ค่ะ อืม
เส้นเอ็นในที่นี้ที่เป็นเนี่ยก็คือเอ็นหัวไหล่
ค่ะ
ได้นะครับ
เป็นหัวไหล่
เอ็นตรงนี้
ข้อศอก
ข้อศอกเดี๋ยวเขาเรียก tennis elbow
ค่ะ
นะเวลาตีเทนนิสแบ็คแฮนด์
ค่ะ ค่ะ
หรือตรงนี้ครับ golfer elbow เวลาตีแล้วมีการ
กอล์ฟเฟอร์
impact
ใช่ค่ะ
นะครับและอีกส่วนหนึ่ง เรื่องของรองช้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอันก็ตรงบริเวณตรงข้อเท้าอ่ะ
ค่ะเอ็นร้อยหวาย
ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเอ็นร้อยหวายอักเสบ
ค่ะ
ตัวนี้ PRP มีประโยชน์มากเพราะว่ามันจะไปลดการอักเสบนะครับอันนี้ต้องให้แพทย์ประเมินก่อนและดูมาคุยกันว่า
นี่ค่ะ ค่ะ
จะรักษาแบบไหน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็คือในกลุ่มของด้านกระดูกเนี่ยก็คือสามารถรักษาได้ทุกส่วนเลยทีนี้ก็ต้องมาขึ้นดูกันว่าเรามีปัญหาจุดไหนที่พอที่ว่าอาการของโรคเนี่ยจะรักษาด้วย
ครับ
PRP ได้นะคะนอกจากจะด้านกระดูกเนี่ยก็คือสามารถรักษาได้หลายๆด้านนะคะอย่างเช่นความงามนะคะ
อ๋ออันนี้ต้องเป็นเขาเรียกอีกแผนกนึงแล้วอันนี้น้องเขาจะแนะนำว่า PRP ช่วยอะไรบ้าง
นะคะอันนี้ก็จะไปความงามด้าน hair อะไรนะคะทีนี้โอเคทีนี้นอกจากกระบวนการของเขานะคะนอกจากจะไปลดอาการปวดของในเรื่องของข้อเข่าเสื่อมเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะอย่างเช่นการอักเสบนะคะบางทีอาจจะไปช่วยในเรื่องทำให้แบบเส้นเลือดนะคะอย่างเช่นเส้นเลือดมีการอักเสบ
ครับ อือฮึ ครับ
มันก็จะทำให้เกิดการไหลเวียนได้ดี
ครับ
นะคะเพราะว่า
อันนี้แต้วกำลังจะพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของเกล็ดเลือดว่าช่วยอะไรบ้าง
ประโยชน์ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
ลดอาการปวดลดอาการอักเสบนะคะหรือแม้แต่จำนวนเซลล์ที่มันมีความเสื่อมมากแล้วมันจะไปเพิ่มจำนวนเซลล์นะคะทำให้เสริมสร้างในส่วนของจะว่าพูดถึงในเรื่องของเซลล์เนาะเซลล์ที่มีการเสื่อมให้เกิดการฟื้นฟูได้ดีขึ้นนะคะ
อืม ครับ ส่วนเวลาผมเนี่ยเวลาผมอธิบายคนไข้เช่นว่าเกล็ดเลือดเนี่ยช่วยยังไงอันเนี้ยผมต้องพูดก่อนเลยนะว่าบางทีคนไข้จะงงฉีดเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดแล้วเกล็ดเลือดช่วยอะไร
อืม อืม อืม
ผมจะบอกว่าในร่างกายคนเราเนี่ยในเลือดของเราเนี่ยสีแดงๆเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบหลายอย่างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะแล้วก็อีกหลายๆอย่างแล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำ
ค่ะ เกล็ดเลือด ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราต้องการที่จะสกัดแยกออกมาในส่วนของตัวเกล็ดเลือด
ค่ะ
เพราะว่าเกล็ดเลือดตัวนี้มันมีผลในการช่วยในการลดกระบวนการอักเสบ
ค่ะ
คือถ้าพูดเชิงลึกลงไปเนี่ยมันจะพูดถึงระดับเซลล์เลยแต่เวลาพูดกับคนไข้เนี่ยบางทีระดับเซลล์คนไข้ฟังอาจจะแบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ get idea หรือแบบจับใจความไม่ได้หมอจะสรุปสั้นๆว่าจะช่วยลดกระบวนการอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ช่วยในการเสริมสร้าง
ค่ะ
ในส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอย่างว่าในคนไข้ที่กรณีบางทีที่แบบมีอาการเสื่อมเยอะแล้วจริงๆเนี่ยมันคงไม่ได้ไปเสริมสร้างให้แบบเข่าโก่งมาแล้วมาตรงไม่ใช่
อืม
แต่ไปลดการอักเสบอาการเจ็บอาการปวด ให้เขาสามารถอยู่กับความเสื่อมได้ โดยที่ ไม่เจ็บไม่ปวดมาก และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขเนาะก็ตัวนี้สำหรับผมเองเนี่ย ขอมองว่ามันเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งในการใช้รักษาแบบไม่ผ่าตัด
ค่ะ
นะครับ ซึ่งได้ผลค่อนข้างดี แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องประเมินคนไข้ก่อนถูกไหมแต้ว
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าคนไข้ที่มาเนี่ยมีหลายระดับเลยความเสื่อม
ต้องประเมิน
มีตั้งแต่ระดับเป็นเล็กน้อยระดับกลางหรือระดับมากแบบข้อเข่าโค้งเลย
ค่ะ โอ้โฮ
แต่ทีเนี้ยเท่าที่แต้วเห็นอาจจะเห็นว่าคนไข้
ค่ะ
เวลาแนะนำเนี่ยจะบอกว่าคนไข้ที่เป็นน้อยๆเนาะถึงจะเหมาะสม
อาใช่ค่ะ
อันนี้เขาแนะนำถูกนะ เพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
cost effective แปลเป็นไทยก็คือความคุ้มทุนในเรื่องของการรักษาหรือการจ่ายเงินเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเลือกเคสที่เป็นน้อยๆอ่ะเคส หนุ่มๆนักกีฬา แต่อย่างว่านะฮะความเสื่อมเนี่ยเด็กๆก็ยังไม่เป็นหรอกส่วนมากเป็นในผู้สูงอายุ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่ว่าเวลาคนไข้มาปรึกษาเนี่ย
อืม
ผมจะบอกหมดเลยนะ ยิ่งถ้าเกิดใครเสื่อมมากเอ็กซเรย์มาแล้วเป็นเยอะขาโก่ง
ค่ะ
หมอจะพูดตลอดเลยว่าเผื่อใจไว้สำหรับการผ่าตัด แต่ทีนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าหลาย ๆ คนเขาพร้อมสำหรับผ่าตัด
จริงค่ะ
เป็นแต้วถ้าบอกผ่าตัดนี่กลัวก่อนไหม
กลัวแล้วค่ะกลัวการผ่าตัดมากเลย <chuckles>
กลัวแล้ว กลัวการผ่าตัดนะครับ เราก็จะให้ choice ของเขาในการได้กลับไปคิด นะ แต่ว่าการกลับไปคิดเนี่ย ต้องไม่ใช่กลับไปแบบปวด สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้
ค่ะ
เราก็จะใช้ตัวนี้ในการช่วยเนาะอันนี้คือเป็นการรักษาที่ปลอดภัยคุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ คุ้มค่า
ใช่ไหมแต้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยนะคะซึ่งคนไข้หลายคนก็ยังมองว่าทางเลือกเนี้ยเหมาะสมนะคะอย่างเช่นบางคนกลัวการผ่าตัดหรือบางคนไม่อยากทานยานะคะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่าการประเมินของแพทย์นะคะว่าการรักษาแต่ละคนเนี่ยอาการของแต่ละคนเนี่ยการที่ฉีดไปแล้วเนี่ยจะได้รับผลลัพธ์ประมาณไหนก็ต้องมาดูระดับอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม ครับ อืม อือฮึ ครับ ครับ กันอีกทีหนึ่ง โอเคสำหรับตัวผมเองนะครับเดี๋ยวผมจะขอสรุปแล้วก็คือว่าสำหรับการเลือกใช้ PRP หรือเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยปัจจัยสำคัญเนี่ยก็มีตั้งแต่1อุปกรณ์ที่เลือกใช้ควรจะมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
ประสิทธิภาพก็คือตัวอันนี้ครับความปลอดภัยเป็น Double Syringe ทุกอย่างเป็นระบบปิดหมดเลยนะครับอันที่2ประสิทธิภาพก็คือตัวอุปกรณ์ชุดเนี่ยมันจะคู่กับตัวเครื่องในการแยกสกัด
อืม ค่ะ
ตัวเครื่องเนี่ยการปั่นเนี่ยจะมีการปั่นตั้งแต่แบบรอบเร็ว
ค่ะ
hard spin soft spin
ใช่ค่ะ
ปั่นยังไงเพื่อให้เกล็ดเลือดเนี่ยแยกแค่2ชั้นนะ
อืม
2ชั้นตามที่หมอเคยสอนไปแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็คือจะเป็นชั้นเกล็ดเลือดกับพลาสมากับชั้นเม็ดเลือดแดงไม่มีชั้นขีดขาวๆขีดตรงกลางเป็น
ค่ะ
buffer อันนั้นเป็นเครื่องที่แบบอีกเกรดหนึ่ง
ค่ะ อา
นะครับนะอันนี้สำคัญแล้วก็ข้อ3ก็คือ คนฉีด
ค่ะ
หรือคนให้คำแนะนำการรักษาเพราะว่าการฉีดเนี่ยสำคัญมากเลยต่อให้เราได้ของที่ดี
ค่ะ อืม
ได้ของที่มีประสิทธิภาพแล้วแต่ถ้าเกิดเวลาฉีดแล้วเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในจุดที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมานะครับผมอย่างนี้ยังไงอ่ะอยากให้คนไข้พิจารณาหลายๆอย่างเลือกให้ดี
ค่ะ อืม
อย่าไปเลือกที่ ราคาเป็นตัวนำก่อนเนี่ยคือราคาบางทีมันอาจจะนำเชิญชวนให้เราเข้าไปนะแต่อยากให้คุณถามให้ดีเลยว่าจบที่เท่าไหร่อุปกรณ์เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือคุณมีความรู้หลังจากดูตรงนี้จบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณต้องคิดให้ดีเพราะว่าสิ่งที่คุณเลือก
ค่ะ
เป็นสิ่งที่คุณจะเลือกฉีดเข้าไปเพื่อรักษาตัวเองหรือคนที่คุณรักที่คุณเลือกให้เขานะยังไงหมอฝากตรงนี้นะ โอเคนะแต้วเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะโอ้วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยนะแต้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ